ดาวเรืองล่าแค้นเฒ่าจอมอาคม ประพันธ์โดย รอรัติการ ท่ามกลางหมู่แมกไม้อันเขียวขจีในป่าทุ่งใหญ่ ทอดยาวถึงเทือกเขาตะนาวศรี เชื่อมต่อกับป่าอันอุดมสมบูรณ์ของประเทศเพื่อนบ้าน ในยามที่แสงอาทิตย์เลือนหาย ความมืดมิดปกคลุมเข้ามาแทนที่ ท่ามกลางหมู่แมกไม้สูงใหญ่ บนกิ่งคาคบของยอดต้นกระบาก ที่ถูกปกคลุมไปด้วยสีเขียวที่อำพรางจากสายตา ด้านบนนั้นปรากฏหญิงสาวนางหนึ่ง นั่งอยู่บนห้างเล็กๆ สงบกลืนไปกับสภาพแวดล้อม จนแทบจะแยกกันไม่ออก เธอนั่งในท่าพร้อมยิง ปากกระบอกเหล็กสีดำขลับที่ปลายลำกล้องไปทางโป่ง โดยมีบังไพรเอาไว้ ดูๆไปแล้ว แทบจะแยกไม่ออก ดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของป่า ด้วยชุดเสื้อผ้าที่สวมใส่ ยิ่งกลมกลืน เสียงกรีดร้องเซ็งแซ่ของเหล่าแมลงน้อยใหญ่ ที่ขับขานตะเบงบรรเลงเพลงแห่งพงไพร แม้เวลาจะผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว แต่ร่างนั้นกลับไม่ไหวติง หรือขยับเขยื้อนไปแม้แต่น้อย ในมโนความคิดของสตรีผู้นั้น ล่องลอยหวนย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นเมื่อสามปีที่แล้ว รถกระบะและรถเดินป่า เป็นเครื่องยนต์ที่มีเครื่องยนต์สมรรถนะสูงอีกหลายคัน และได้เข้ามาสู่หมู่บ้านแม่กำปง จนฝุ่นตลบไปหมด ขบวนคาราวานหลายสิบชีวิตที่นำโดยพ่อเลี้ยงบุญทรง นายทุนผู้มั่งคั่ง เจ้าของปางไม้เถื่อนในแถบนี้ และธุรกิจอีกหลายอย่าง ในตัวเมืองกาญ เป็นผู้นำกองคาราวานของเพื่อนพ่อค้า และนักลงทุนจากกรุงเทพ เข้ามาดูธุรกิจและร่วมลงทุนในกิจการที่ทำ เนื่องด้วยการตระเวนท่องเที่ยวป่าล่าสัตว์ ในเขตป่าพื้นที่ป่าทุ่งใหญ่ เมื่อสมัยก่อน สัตว์ป่านั้นชุกชุมมากมายเหลือคณานับ จึงไม่ได้เป็นที่เข้มงวดของเจ้าหน้าที่แต่ประการใด พวกเจ้านายทั้งหลาย รวมทั้งลูกน้อง และเหล่าสมุนที่ติดตามมาด้วยรวมๆแล้ว สิบกว่าชีวิต รวมทั้งพรานพื้นเมืองอีกสี่คน หนึ่งในสี่นั้นคือพรานดวงผัวของดาวเรือง พี่ดวงจะไปสักกี่วัน ข้าจะได้เตรียมของให้พี่ได้ถูก ดาวเรืองเอ่ยถามผัวรัก ข้าวของน่ะไม่ต้องเอาไปมากหรอก และพี่เองก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปกี่วัน เอาที่สำคัญสำคัญอย่างกระสุนและของใช้ต่างๆของพี่เดี๋ยวพี่เก็บเอง การออกป่ากับคณะนายจ้างครั้งเนี้ยมันเป็นครั้งแรกของพี่ ถ้าพรานสมไม่ป่วยจนต้องมาขอร้องให้พี่ช่วยไปแทน พี่คงไม่ได้ไปหรอก พรานดวงว่า ในวิสัยพราน การเดินทางมากับชาวคณะคนกรุงที่ไม่รู้ธรรมเนียมป่าทำให้พรานมืออาชีพอย่างเขารู้สึกไม่สบายใจนัก พวกนั้นเฮโรเฮฮากันอย่างสนุกสนานชอบคะนอง และความกระหายอยากอย่างของคนกรุงที่เต็มไปด้วยความต้องการอันไม่รู้จักจบสิ้น อีกทั้งเม็ดเงินและคำเชื้อเชิญที่ประเคนมาให้ก็ยิ่งปลุกเร้าเลือดในกายให้พลุกพล่าน เมื่อน้ำอำพันสีทองดีกรีแรงจากประเทศทางตะวันตก ราคาซื้อต่อขวดแทบจะเอาเงินมาเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านได้ เหล่าเสี่ยเมืองกรุงทั้งหลายยกสาดลงคอแก้วแล้วแก้วเล่า จึงทำให้กิเลสความอยากในตัวถูกกระตุ้นขึ้นมา แล้วเมื่อใครคนหนึ่งในคณะเสนอให้กองคาราวานไปตะลุยป่าลึกของป่าทุ่งใหญ่ อยากยิงสัตว์ใหญ่แล้วนำไปอวดเพื่อนพ้องน้องพี่ อีกทั้งก็อยากจะบันเทิงกันให้ถึงที่สุดในเมื่อมาเยือนป่าใหญ่กันทั้งที โดยที่ไม่มีผู้ใดที่จะทัดทานหรือคัดค้าน ต่างปรบมือหัวเราะชอบใจสนุกสนานกันยกใหญ่ ด้านเสี่ยบุญส่งที่หวังให้การดำเนินธุรกิจที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตนั้นราบรื่น ก็พลอยเห็นดีเห็นงามไปด้วย เมื่อมีโจทย์ท่องเที่ยวผจญป่าดงดิบ จึงต้องระดมพรานฝีมือดีแถบนี้ให้เป็นผู้นำทาง เพื่อให้การท่องไพรบันเทิงของคนกรุงนั้นราบรื่นไม่ติดขัด เพราะนั่นย่อมส่งผลดีต่อตัวเขาเองและธุรกิจใหญ่ในวันข้างหน้า เมื่อวันที่คณะท่องป่าสมัครเล่นจะเดินทางเข้าสู่พงไพรอันกว้างใหญ่ เสี่ยจึงสั่งให้ลูกน้องและพรานท้องถิ่นเข้าประกบ โดยกำชับคนของตนให้พาคณะไป เฉพาะในเขตป่าที่ไม่ลึกมาก โดยเน้นถึงความปลอดภัยเป็นหลัก แต่ต้องทำให้คณะรู้สึกสนุกสนานตื่นเต้นไปในคราวเดียวกัน กลุ่มการท่องป่าถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม แต่ละกลุ่มจะมีพรานดูแลสองคน เนื่องจากมีนายบางคนนึกอยากจะไปท่องป่าในเขตของประเทศพม่า แล้วมีหรือที่เสี่ยบุญส่งจะขัด และนั่นทำให้ดวงต้องพรากจากดาวเรืองไปตลอดชีวิต โดยที่ฝากความแค้นและเจ็บปวดไว้ให้มันเกาะกินใจดาวเรืองมาถึงสามปี และตลอดเวลาสามปีนี้ เธอสลัดคราบแม่บ้านแม่เรือน และขอฝากตัวเป็นศิษย์พรานสมจอมขมังเวท และแกก็ยอมสอนเธอแต่โดยดี โดยที่ไม่กักไม่หวงวิชา เพราะแกเองก็มีส่วนที่ทำให้ดวงต้องตาย เพราะถ้าดวงไม่ไปแทนแก เรื่องร้ายๆคงจะไม่เกิด และเธอก็รอวันที่จะแก้แค้นให้เจ้าดวงอยู่ทุกวี่ทุกวัน แต่เธอก็ต้องหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง โดยยึดอาชีพพรานตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แม่ดาวเรือง แม่ดาวเรืองเหม่ออะไร นั่นหมูป่าน่ะ ยิงสิ ยิงสิแม่ เจ้ากุมารทองที่พรานสมมอบให้ส่งเสียงเตือนมา เมื่อได้สติเธอกลั้นไกออกไปทันที กระสุนลูกโดดพุ่งออกจากปากกระบอกปืนลูกซองแฝดพุ่งเจาะเข้าที่หัวของเจ้าหมูโทนอย่างเหมาะเหม็ง ร่างมันกระเด็นไปตามแรงปะทะ แต่แล้วมันก็ดีดตัวลุกขึ้นใหม่ ส่งเสียงร้องออกมา แต่ทว่ามันช่างพิลึกพิลั่นอัศจรรย์เหลือเกิน เมื่อเสียงนั้นมันกลับไม่ใช่เสียงหมู แต่กลับเป็นเสียงหัวเราะของชายชรา
เอ็งคิดหรือว่าจะฆ่าข้าได้ เจ้ามนุษย์ตัวเมีย
สิ้นเสียงร่างนั้นก็กลายร่างใหม่ โดยมีรูปลักษณ์คล้ายมนุษย์ แต่ตัวใหญ่กว่ามนุษย์ไปไม่น้อย ดวงตานั้นแดงฉาน ก่อนที่มันจะพุ่งวาบ มือที่แข็งปานคีมเหล็ก คว้ามับเข้าที่ลำคอของเธอ แล้วออกแรงบีบ จนดาวเรืองแทบจะขาดใจ เจ้ากุมารน้อยปราดเข้ามาขบกัดที่หู ที่คอของปีศาจร้าย ที่บีบคอแม่ของมัน อย่า อย่าทำแม่ข้านะ อย่าทำแม่ข้า ปล่อยแม่ข้าเดี๋ยวนี้นะ มันละมือจากดาวเรือง หันหน้ามาตบเจ้าแสนกุมารของเธอจนลอยวืดกระเด็นไป ไอ้แสน วินาทีนั้น เธอจึงดึงเอามีดหมอลงอาคมของพรานสมที่ให้เธอมา จ้วงแทงไปที่ร่างของมัน โดยที่เธอไม่สนว่าจะเป็นที่ใด เสียงดังชึก มันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่ร่างจะหายวับไป
ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
ก่อนไปยังขู่อาฆาตเอาไว้ แต่ดาวเรืองก็หาได้หวั่นเกรงไม่ แต่ก็อดที่จะห่วงกุมารเลี้ยงของเธอไม่ได้ เจ้าแสน เจ้าแสนเอ็งอยู่ไหน และเป็นยังไงบ้าง ข้าอยู่นี่แม่ เสียงของมันเบาหวิว ร่างปรากฏแค่เรือนราง พรานสาวรู้ได้ทันทีว่ามันกำลังจะสลาย เอ็งไม่ต้องห่วง ข้าจะช่วยเอ็งเอง ว่าแล้วก็บริกรรมคาถาเป่าไปที่ร่างของมันสามคาบ สภาพการปรากฏตัวของมันชัดเจนจำแจ้งแล้ว แค่ว่าใบหน้าและปากของมันซีดเซียวเหมือนคนป่วยหนัก ดาวเรืองไม่รอช้าที่จะแผ่บุญให้กับมัน จนเจ้าแสนกลับมามีพละกำลังเป็นปกติอีกครั้ง แม่ ข้าหายแล้ว ข้าเป็นปกติแล้ว ดีแล้ว ดีแล้วละเอง ข้าประมาทไปที่ไม่ได้ทำเขตอาคม เองหลบไปก่อนนะ ว่าแล้วเธอก็ลวงเข้าไปหยิบเอาลูกศรดอกเล็กๆ ที่อยู่ในไถ่ผ้าดิบออกมา วางเรียงเป็นลักษณะสี่ทิศ เมื่อไร่พระเวทเสร็จ ศรธนูเหล่านั้นก็พุ่งวาบไปยังทิศทางทั้งสี่ แล้วปักลงดิน จนเกิดแสงสว่างสีนวล ล้อมรอบเป็นกำแพงสี่ทิศ ก่อนที่แสงนั้นจะค่อยๆดับลง ทีนี้ก็ปลอดภัยแล้วล่ะ ข้าจะพักผ่อน เอ็งก็พักเถอะนะเจ้าแสน จ้าแม่ แสนรับคำ แม่ลืมไปหรือเปล่า ว่าข้าน่ะเป็นวิญญาณ ข้าไม่หลับหรอกนะ แม่หลับเถอะนะ ข้าจะเฝ้าแม่เอง ถ้าเกิดมีอะไรเข้ามา ข้าจะปลุกแม่เองนะ เออ ก็ได้ ขอบใจนะ ว่าแล้วเธอก็เอนกายพิงกับต้นไม้ที่ปลูกห้างไว้ก่อนที่จะหลับตาลง อากาศในเดือนมีนาคมไม่หนาว แต่ก็ไม่ถึงกับร้อน เสียงป่ายังไม่เป็นปกติ ยังคงเงียบสงัด ทำให้พรานสาวยังไม่วางใจ บรรยากาศเงียบสงบ ทำให้เธอหวนคิดกลับไปถึงเรื่องของสามีผู้ล่วงลับ วันนั้น วันนั้นเขาได้รับคำสั่งจากเสียให้นำพาชาวคณะข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ต่างก็ตื่นเต้นดีใจกันมาก ที่ได้เข้ามาเหยียบดินแดนของฝั่งนู้น ต้นไม้แต่ละต้นใหญ่โตเขียวขจี รอยสัตว์ป่าและมูลสัตว์มีให้เห็นกลาดเกลื่อน แต่พรานดวงนั้นกลับไม่สบายใจนัก เพราะเขาไม่ได้ชำนาญทาง หรือแทบจะไม่เคยข้ามมาฝั่งนี้เลยก็ว่าได้ พรานมีที่ดูแลกลุ่มนี้คู่กับพรานดวงได้เอ่ยบอก
เอ็งไม่ต้องคิดมากหรอกไอ้ดวง ก็แค่พาพวกนายเดินอยู่ริมฝั่งนี้ก็พอแล้ว สัตว์มีออกมากมาย เดี๋ยวมันก็ออกมาให้ยิง เราไม่ได้ไปไหนไกลนี่หว่า
แกพูดโดยที่ไม่รู้ว่าระยะทางอีกไม่ไกลก็จะเป็นที่ที่พวกมีอิทธิพลได้ตั้งเป็นฐานผลิตยาเสพติดด้วยใกล้ๆนี้เอง เพราะว่าจะขนข้ามมายังฝั่งไทยได้สะดวก เวลานี้ยังไม่มีอะไร พวกนั้นก็กินเหล้ากันอย่างสนุกสนาน แต่พรานดวงนั้นกลับรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อกินเหล้ากันได้ที่แล้ว ไม่นานนักก็ได้มีเสียงร้องของมัจจุราชที่ดังมาอย่างดุร้าย ทั้งที่ยังไม่เห็นตัว มันทุกคนต่างก็เอาปืนออกมากระชับในมือมั่น หันซ้ายหันขวา หาที่มาของเสียง พรานทั้งสองก็ตกใจ ถึงแม้ว่าพรานดวงเองจะมีวิชาอาคม แต่เขาก็ไม่มั่นใจนักว่าจะจัดการกับมันได้ เพราะรับรู้ถึงตบะของมัน และมันก็ไม่ทำให้ทุกคนต้องรอนาน เมื่อมันเยื้องย่างออกมาจากป่า ตัวมันใหญ่โตเหลือเกิน ใหญ่เท่าๆกับม้า แต่ดวงตาของมันบอดสนิทไปข้างหนึ่ง และที่หน้าของมันมีรอยบาก นั่นแสดงว่ามันต้องได้รับบาดเจ็บจากการถูกคนทำร้ายมาก่อน แต่ทำไมมันถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ ทุกคนพร้อมใจสาดกระสุนเข้าใส่มัน แต่ว่าลูกกระสุนที่ถูกส่งออกไปนั้น เมื่อกระทบกับผิวของมันเสียงดังแกลกกลาก เหมือนกับว่ากระทบเข้ากับเหล็กกล้า แล้วก็ร่วงกรูลงพื้น
เราจะทำยังไงกันดี
ก็นั่นน่ะสิ ในเมื่อเรายิงมันไม่เข้า เอาอย่างนี้ ว่าแล้วพรานดวงก็ลวงเอาควายธนูออกมาบริกรรมคาถา แล้วส่งออกไป ไปจัดการกับมันเลยไอ้ดำลูกพ่อ สิ้นเสียงของพรานดวง ร่างดำทะมึนก็ปรากฏในความมืด ดวงตาแดงฉาน มีอักขระเลขยันต์ติดตรงหน้าผาก อีกทั้งข้างลำตัวทั้งสองข้าง ก็ปรากฏเป็นแสงสีแดงออกมาจากอักขระเหล่านั้นด้วย มันตะกุยดินและพ่นลมหายใจอย่างดุร้าย ก่อนที่จะกระโจนเข้าห้ำหั่นกับเสือใหญ่ เพียงแค่ไม่ถึงอึดใจ เจ้าควายธนูของพรานดวงก็ถูกตะปบกระเด็นร่วงลงมาแตกกระจาย เป็นเพียงเศษดินเหนียวหล่นลงพื้น เราจัดการมันไม่ได้ จะทำยังไงกันดี ทุกคนต่างก็วิ่งหนีตายขึ้นต้นไม้ พรานทั้งสองทำหน้าที่จนวินาทีสุดท้าย และมันก็เป็นครั้งสุดท้ายของทั้งสองจริงๆ เมื่อเจอเสือใหญ่ตบทีเดียว ร่างของพรานดวงกระเด็นลอยละลิ้วไปหลายวา ก่อนที่ร่างจะตกกระแทกกับพื้น คอหักและเลือดออกมาจากทางปากและจมูก ตายทันที เมื่อมันหันมาหาพรานมีที่กำลังปีนขึ้นต้นไม้ได้เพียงสองช่วงตัว มันก็ตบกระชากไปที่สีข้าง จนเกิดเสียงดังแควก เลือดไหลทะลักออกมา พร้อมกับร่างของพรานมีกระเด็นวืดไป ตกอยู่ข้างๆร่างของพรานดวง ทันใดนั้น ร่างเสือใหญ่ก็กลายร่างเป็นชายชรา ดวงตาเหลือเพียงข้างเดียว ก่อนที่จะตวาดลั่นออกมา
พวกมึงเป็นใคร ทำไมมากันที่นี่
ฮะ เสือ เสือ เสือทำไมถึงกลายเป็นคนได้
ข้าไม่จำเป็นต้องตอบพวกเจ้า พวกเจ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของฝั่งไทยหรือ ถึงได้ข้ามมายังฝั่งนี้
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ พวกผมไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่หรอกครับ พวกผมเป็นนักธุรกิจมาจากเมืองกรุงเทพ มาล่าสัตว์ เห็นว่าป่าของเราเชื่อมต่อกัน ก็เลยเดินหลงเข้ามาโดยไม่รู้ตัว พ- พวกผมพักอยู่ที่ปางไม้นู้นนะครับ
ปางไม้ ปางไม้ของเสี่ยบุญทรงนะหรือ
ครับ ครับ ของเสี่ยบุญส่งนั่นแหละครับ คุณ คุณ คุณรู้จักกับเสี่ยบุญส่งด้วยเหรอครับ
ก็พอจะได้ยินชื่ออยู่เหมือนกัน พวกเองกลับไปได้แล้ว แล้วห้ามข้ามมาเขตนี้อีกเด็ดขาด มาเมื่อไรอย่าหาว่าข้าไม่เตือน ไป
ตวาดไล่ก่อนที่จะหันหลังเดินจากไป แล้วหายวับไปกับตา เมื่อคิดเรื่องราวนี้ทีไร เธอทั้งเสียใจและเจ็บแค้น แต่แล้วเจ้าแสนก็เอ่ยขึ้นเบาๆ แม่ ตื่นอยู่หรือเปล่า กำลังมีอะไรบางอย่างเข้ามา ตะบะของมันน่ะแรงกล้ามากเลยนะ ข้าก็ภาวนาขอให้มันเป็นทีเถิด ที่ข้ามานั่งห้างถึงที่เนี่ย ก็เพื่อจะรอเจอมันนั่นแหละ
เจ้าว่าเจ้ามีความแค้นกับข้า ความแค้นอะไร
กล่าวพร้อมกับเดินออกมาจากเงามืดท่ามกลางหมอกหนา เอ็งฆ่าผัวข้าแล้วยังจะมาถามข้าอีกเหรอ เอ็งน่ะคงลืมไปแล้วสิ เมื่อสามปีก่อน ผัวข้ากับพรานมีพาเจ้านายเดินไปยังป่าฝั่งบ้านของเอ็ง ถูกเอ็งฆ่าตาย แต่กลับไว้ชีวิตพวกเจ้านายเหล่านั้น
อ๋อ ข้ารู้แล้ว ไอ้พรานสองคนนั่นนะหรือ มันก็สมควรตาย
เอ็งไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินว่าใครสมควรตาย แต่วันนี้ข้าจะมาเอาชีวิตเอ็งเพื่อแก้แค้นให้ผัวของข้า
<laughs> มึงอย่าได้คิดเลย มึงจัดการกับลูกน้องกูได้ แต่ใช่ว่ามึงจะจัดการกับกูได้ ฝีมือมึงอะยังอ่อนหัดนัก กลับไปเถอะ กูจะไว้ชีวิตมึง แต่ถ้ามึงยังดื้อด้าน มึงก็จะได้ไปอยู่กับหัวของมึง
นั้นก็ลองดูหน่อยปะไลว่าแล้ววาดปากกระบอกปืนใส่หมอผีเฒ่าหน้าบาก แล้วส่งกระสุนออกไปทันที แต่ทว่าเธอก็ไม่สามารถจะเหนี่ยวไกได้ ดูมันแข็งค้าง ราวกับถูกบีบเอาไว้ เมื่อเธอไม่สามารถจะใช้ปืนได้ จึงได้โยนปืนทิ้ง แล้วกระโจนลงไป พันร่างของเธอก็กลายเป็นเสือ เมื่อถึงพื้นก็ตรงเข้าจู่โจมหมอผีเฒ่าจอมขมังเวทนั้นทันทีแต่มันก็กลายร่างเป็นเสือเต็มตัวเช่นเดียวกัน และมีขนาดใหญ่โตกว่าเธอถึงสามเท่า เจ้าแสนเมื่อเห็นว่าแม่ของมันคงจะสู้ไม่ได้แน่แล้ว มันจึงคิดจะช่วยเหลือ จึงได้หวังว่าขอให้มีใครสักคนอยู่ในป่านี้ แต่แล้วมันก็เห็นพรานพม่าคนหนึ่งที่กำลังนั่งห้างอยู่ไม่ไกล มันจึงได้เข้าไปหาเพื่อจะขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยแม่ของข้าด้วย แม่ของข้ากำลังถูกหมอผีชั่วทำร้ายอยู่ทางนู้น แม่ข้าคงจะสู้ไม่ได้ เพราะมันตัวใหญ่มากๆ
เอ็งไม่หลอกข้าแน่นะ เจ้าผีเด็ก
ไม่ ไม่หลอก ข้าจะหลอกไปทำไม เร็วๆเข้าเถอะ เดี๋ยวจะไม่ทัน ว่าแล้วพรานหนุ่มคนนั้นก็ลงมาจากห้าง แล้วก็ตามวิญญาณของเจ้าแสนไป ในขณะที่เสือใหญ่นั้นกำลังจะกระโจนเข้าใส่ดาวเรือง ที่ตอนนี้เธอถูกมันกระแทกจนกระเด็นไป ก้นจ้ำเบ้าอยู่กับพื้น จึงได้คืนร่างกลับมาเป็นคน สิ่งเดียวที่จะต่อกรกับมันได้ นั่นก็คือมีดหมออาคมเท่านั้น แต่แล้ว เสียงปืนปริศนาดังขึ้นติดๆกันถึงสองนัด กระสุนลงอาคมของพรานหนุ่มคนนั้นเจาะเข้าที่ช่องท้องของมัน ในขณะที่มันกระโจนตัวขึ้นพอดี ดาวเรืองพลิกตัวหลบจึงได้พ้นจากกรงเล็บของมัน เสือใหญ่หน้าบากตาบอดนั้น มันก็วิ่งหายเข้าป่าไป
สูเป็นยังไงบ้าง บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ข้าไม่เป็นอะไร ขอบใจมากนะ แล้วท่านเป็นใครเหรอ ถึงได้เข้ามาช่วยข้าได้
ก็ลูกของเองนะสิ วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากข้า ข้าก็เป็นพรานป่านี่แหละ ผูกห้างอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นัก
ขอบใจมากนะเจ้าแสนที่ช่วยข้า ไม่เป็นไรหรอกแม่ ถ้าแม่เป็นอะไรไป ข้าก็ไม่มีแม่นะสิ ว่าแต่พี่คนนี้เก่งจังเลย ข้าอยากมีพ่อเก่งๆอย่างนี้บ้างจัง พี่จะเป็นพ่อข้าได้ไหม เจ้าแสน เองน่ะเอาใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวข้าจะคิดบัญชีกับเองที่หลังนะ
เออ ข้าชื่อยอซวย เอ็งผูกห้างอยู่ตรงนี้หรอกหรือ
ข้าชื่อดาวเรือง ถูกแล้ว ข้าว่าเราขึ้นไปคุยข้างบนเถอะนะ ถ้าเจ้าจะถามอะไรข้าน่ะ การที่จะมาคุยกันอยู่ข้างล่างนี้ มันย่อมไม่ปลอดภัยกับเรา แล้วทั้งคู่ก็ไต่ขึ้นไปอยู่บนห้างเล็กๆของดาวเรือง ก่อนที่การถามไถ่สนทนาจะเริ่มขึ้น ดาวเรืองจึงได้เล่าเท้าความแค้นและความเจ็บปวดให้กับยอสวยได้ฟัง เขาตั้งใจฟังและอดที่จะชื่นชมเธอไม่ได้ ที่เธอมีใจรักมั่นคงกับผัวที่ตายไปแล้ว โดยที่ไม่หวงแม้กระทั่งชีวิตของตัวเอง เอาล่ะ ข้าเล่าเรื่องของข้าให้ฟังแล้ว ทีนี้ตาเอ็งเล่าเรื่องของเอ็งให้ข้าฟังบ้างสิ หญิงสาวพูด
ข้าก็เหมือนเอ็งนั่นแหละ ที่มาผูกห้างอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาล่าสัตว์อะไรหรอกนะ เป้าหมายของข้าก็คือ ไอ้สมิงตาบอดหน้าบากตัวนั้น
เอ็งมีความแค้นอะไรกับมันหรือ ดาวเรืองถามออกไปอย่างตื่นเต้น
มันฆ่าพ่อข้า มันกับพ่อของข้าเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน แต่ด้วยความอิจฉาริษยาและอยากเป็นหนึ่ง มันจึงได้ฆ่าอาจารย์ของพ่อข้า แล้วก็ป้ายความผิดให้พ่อข้าแทน แต่เมื่อพ่อข้าไม่ยอมรับ เพราะว่าพ่อข้าไม่ได้ทำ ทั้งสองจึงได้ต่อสู้กันขึ้น และพ่อของข้าก็ทำตามันบอด และทำหน้ามันเป็นแผลเป็น แต่มันก็เอาชีวิตพ่อข้าไป โชคยังดีที่พ่อข้าได้สอนวิชาอาคมให้ข้าบ้าง หลังจากที่พ่อข้าตายไปแล้ว ข้าก็สู้มานะ เล่าเรียนวิชาที่พ่อข้าทิ้งตำราเอาไว้ให้ ข้าฝึกมันอย่างหนักจนมั่นใจแล้วว่าจะจัดการกับมันได้ จึงได้ออกมาตามล่ามันนี่แหละ นั้นเท่ากับว่าเอ็งก็คิดไม่ต่างกับข้า คือถ้ามันไม่ตาย ข้าก็ตายเท่านั้น
ดี ถ้าอย่างนั้นเรามีศัตรูคนเดียวกัน เราจะร่วมมือกันจัดการชำระแค้นกันนะ
ก็คดีเหมือนกัน แต่ต้องรอฟ้าสางก่อนนะ เพราะขืนไปตอนนี้มันอันตราย
ยอสวยว่าทั้งคู่พักอยู่บนห้าง จนกระทั่งไก่ป่าขันมา ยอสวยจึงได้บอกให้เธอจัดการเรื่องหุงข้าว ส่วนเขาจะออกไปหาของกิน ว่าแล้วเขาก็เดินหายลับไปในป่า ท่ามกลางความมืดสลัว พรานสาวก็จัดการตามที่พรานหนุ่มบอก ส่วนยอสวยนั้นเขาเดินไปตามเสียงไก่ที่ขันมาเจ้ยแจ้ว ก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้นหนึ่งนัด กระสุนลูกปลายที่สาดออกไปนั้นโดนเข้ากับไก่ชะตาขาดสามตัว มันดิ้นทุรนทุรายเพียงชั่วครู่ ก็แน่นิ่งไป ไม่นานนัก เขาก็หิ้วไก่กลับมา ทั้งสองช่วยกันย่าง ก่อนที่จะกินข้าวด้วยกัน ฟ้าสางดีแล้ว ทำให้ทั้งคู่ได้เห็นหน้ากันอย่างถนัดชัดเจน ต่างคนต่างก็เขินกันไม่น้อย เพราะดาวเรืองเองก็สวยสะพรั่ง ส่วนยอสวยนั้นคมเข้มหล่อเหลาในแบบฉบับพม่า แต่ผิวของเขานั้นได้แม่อันเป็นไทยใหญ่ทำให้ผิวพรรณไม่ดำมาก ทำเอาดาวเรืองถึงกับเขินจนหน้าแดง ต้องยอมรับว่าตั้งแต่พรานดวงตายไปแล้ว เธอก็มุ่งมั่นจะแก้แค้น จนไม่เคยเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาใกล้กับเธอ แต่ตอนนี้กลับต้องมาใกล้ชิดหนุ่มหล่ออย่างไม่ได้ตั้งใจ ย่อมเป็นธรรมดาที่จะสะเทินอายบ้าง หลังจากกินข้าวแล้ว ทั้งคู่ก็ออกเดินทางตามรอยเลือดของมันไป แต่ทว่ามันไม่ได้กลับไปยังฐานการผลิตยาเสพติดของมัน แต่กลับไปกบดานอยู่ในป่า หลังหมู่เถาวัลย์ที่รกเรื้อย ที่นั่นมีถ้ำเล็กๆซ่อนอยู่ มันจึงได้ซ่อนตัวรักษาตัวอยู่ที่นั่น เมื่อทั้งสองไปถึง ก็เห็นโถงถ้ำนั้น มันไม่ได้กว้างมาก มองเข้าไปเห็นมันนั่งขัดสมาธิอยู่ คงจะกำลังฟื้นฟูกำลัง เพื่อที่จะได้กลับไปจัดการพวกเขาทั้งสอง ดาวเรืองกับยอสวย ต่างบริกรรมคาถาสำทับไปที่ปืนของตัวเอง แล้วสาดกระสุนไปยังร่างที่มันนั่งอยู่ตรงนั้น แต่แล้วมันก็วิ่งสวนทางปืนออกมา ทั้งสองเบี่ยงตัวหลบออกไปทางด้านข้าง ก่อนที่จะหมุนตัวกลับ แต่ทว่าเป็นเพียงปืนลูกซองแฝด จึงต้องสลัดปลอกกระสุนเก่าทิ้งอย่างรวดเร็ว และบรรจุกระสุนนัดใหม่เข้าไป เป็นจังหวะที่เสือใหญ่วกกลับมาพอดี ยอส่วนกระโดดขึ้นไปยังก้อนหินข้างปากถ้ำ ส่วนดาวเรืองกระโดดขึ้นไปบนคาคบไม้ได้ทัน ทำให้การโจมตีของเสือใหญ่มันพลาดเป้า แต่ว่าทั้งสองก็ส่งกระสุนใส่มันอย่างไม่ยั้ง โดยที่ไม่ได้นัดหมาย ดาวเรืองเป็นฝ่ายยิง เจ้ายอสวยเปลี่ยนกระสุน เมื่อดาวเรืองต้องเปลี่ยนกระสุน ยอสวยก็ยิง ทั้งสองผลัดกันทำอยู่อย่างนั้น กระสุนทุกนัดเจาะเข้าไปที่ร่างของมัน บางนัดก็เข้า บางนัดก็ไม่เข้า แต่ด้วยแรงอัดแล้วทำให้มันเจ็บจุกจนไม่สามารถจะทนทานและทรุดฮวบลง ดาวเรืองจึงหยิบกระสุนออกมาสองลูก เพราะรู้แล้วว่ากระสุนธรรมดาไม่สามารถทำอะไรมันได้ ก็ขอใช้กระสุนล้างอาถรรพ์ที่เธอทำมาโดยเฉพาะแล้วก็ใส่ลงไป ทีนี้เธอคิดว่าคงจะจัดการกับมันได้สำเร็จ ขณะที่ร่างนั้นยืนคำรามลั่น เธอจึงต้องปล่อยกระสุนไปที่หัวของมัน กระสุนนัดแรกก็เจาะเข้าไปที่หัวอันใหญ่โตนั้น ทำให้เลือดกระเด็นหน้าสะบัดล้มลงทันที ก่อนที่นัดที่สองของเธอจะถูกส่งออกไปอีก ทีนี้กระสุนเจาะเข้าที่อกของมัน เสือใหญ่นอนเลือดไหลโทรมกาย ก่อนที่จะค่อยคืนร่างมาเป็นหมอผีเฒ่าจอมขมังเวท เห็นว่ามันสิ้นฤทธิ์แล้ว ทั้งคู่จึงเดินลงมา เพื่อความมั่นใจว่ามันตายแล้วจริงๆ ร่างนั้นเริ่มอืดก่อนที่จะแห้งเหี่ยวและกลายเป็นเพียงซากกระดูก ในที่สุดเราก็แก้แค้นให้คนที่รักได้สำเร็จ ข้าขอบใจมากนะ ถ้าไม่ได้เอ็งน่ะ ข้าก็คงไม่มีชีวิตรอดจนถึงตอนนี้หรอก
ข้าก็เช่นกัน ว่าแต่ข้าน่ะจะได้เจอเอ็งอีกไหม
ยอสวยตัดสินใจพูดขึ้น ทำไมหรอ เอ็งอยากเจอข้าหรือ
ก็ไหนๆเอ็งก็ได้แก้แค้นผัวเอ็งสำเร็จแล้ว เอ็งจะว่าอะไรไหมล่ะ ถ้าข้าจะขอคบหาดูใจกับเอ็งน่ะ
ดาวเรืองรู้สึกเขินอาย ก่อนที่จะบอกว่า ข้าอยู่หมู่บ้านหลังเขาฟากนู้น ถ้าเอ็งมีใจ เอ็งก็ไปหาข้าได้นะ
แล้วทำไมข้าต้องไปหาด้วยล่ะ ข้าขอตามเอ็งไปตอนนี้เลยไม่ได้หรอ
ก็ได้ แค่ไปให้รู้จักบ้านเท่านั้นนะ เรื่องอื่นๆน่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็แล้วกัน ข้าไม่ใช่สาวๆแล้วนะ เอ็งควรจะคิดดีๆก่อนล่ะ จะได้ไม่เสียใจที่หลัง ว่าแล้วทั้งคู่ก็เดินออกจากป่าไปด้วยกัน โดยที่มีเจ้าแสงกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ ที่มันจะมีพ่อกับเขาเสียที ยังไม่พอ ยังมีพ่อที่เก่งกาจอีกด้วย